สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกับครูเพชรอีกเช่นเคยนะคะ สัปดาห์นี้เราเรียนหน่วยยานพาหนะอยู่นะคะ ซึ่งวันนี้ครูเพชรก็จะพาเด็กๆนะคะ มาทำกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์ค่ะ โดยการพับเรือนั่นเองค่ะ เด็กๆเคยพับเรือกันไหมเอ่ย วันนี้ครูเพชรจะพาเด็กๆมาพับเรือกันนะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปพับเรือค่ะ เรามาดูอุปกรณ์ที่ต้องเตรียมกันก่อนนะคะ อุปกรณ์ชิ้นแรกก็คือ กระดาษ เอ สี่ หนึ่งแผ่นค่ะ ต่อมาก็คือไม้เสียบลูกชิ้น แล้วก็กระดาษสีเพื่อตกแต่งเรือของเราให้สวยงามนั่นเองค่ะ เด็กๆพร้อมที่จะไปพับเรือกับครูเพชรหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลยค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะพับกระดาษ เอ สี่ แบ่งครึ่งแบบนี้นะคะ จากนั้นเราก็จะแบ่ง เอ สี่ อีกครึ่งหนึ่งแบบนี้นะคะ อ่า จากนั้นนะคะ เราก็จะพับเข้าค่ะ พับเข้าในลักษณะแบบนี้นะคะ ทั้งสองข้างเลยค่ะ อ่า ก็จะได้ในลักษณะแบบนี้นะคะ แล้วก็พับข้างล่างขึ้น พับข้างล่างขึ้นแบบนี้นะคะ ทั้งสองข้างเลยค่ะ ก็จะคลี่ออกมาได้เป็นแบบนี้ใช่ไหมคะ เหมือน เหมือนหมวกเลย อันนี้ก็จะเป็นหมวกใช่ไหมคะ จากนั้นนะคะ เราก็จะพับแบบนี้ให้มันเป็นในรูปลักษณะแบบนี้นะคะ นี่ก็จะเป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้นะคะ แล้วก็พับขึ้นข้างบน แบบนี้ พับขึ้นแบบนี้นะคะ ทั้งสองข้างเลยค่ะ ก็จะได้ในลักษณะรูปทรงสามเหลี่ยมนะคะ จากนั้นก็จะคลี่ออกข้างๆแบบนี้นะคะ ค่อยๆคลี่นะคะเด็กๆ นี่เราก็จะได้เรือในลักษณะแบบนี้นะคะ เราก็จะมาตกแต่งค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะนำไม้เสียบลูกชิ้นนะคะ มาทำเป็นธงค่ะ นี่ครูเพชรนะคะ ใช้กระดาษสีชมพูตกแต่งตัดเป็นรูปสามเหลี่ยมแบบนี้นะคะ สองข้างแบบนี้ นี่จะเป็นรูปสี่เหลี่ยมนะคะ ก็จะพับก็จะเป็นรูปสามเหลี่ยมแบบนี้ อ่า เราก็จะเอามาติด เป็นธง แล้วก็ใช้กาวติดนะคะ นี่ก็จะได้ในลักษณะแบบนี้ค่ะ เราก็จะเอาไปปัก เรือของเราเลยแบบนี้ อ่า ก็จะออกมาในลักษณะแบบนี้นะคะเด็กๆ สวยไหมคะ เมื่อเด็กๆทำนะคะ อย่าลืมถ่ายรูปคู่กับผลงาน หรือคลิปวิดีโอขณะที่เด็กๆทำนะคะ ส่งมาทางไลน์กลุ่มให้ครูเพชรดูด้วยนะคะสำหรับวันนี้ครูเพชรต้องขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายค่ะ